แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด กับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า แบบไหนกินน้ำมันมากกว่ากัน และเราควรเติมแบบไหนดี วันนี้ช่างเคมีคำแนะนำครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ จะเติมน้ำมันแบบไหน ก่อนอื่นต้องดูที่รถที่ใช้งานอยู่นะครับ ว่าเติมน้ำมันชนิดไหนได้บ้างครับ โดยสังเกตที่ฝาถังน้ำมันของรถรุ่นๆนั้นเลยครับ แบบนี้นะครับ เราจะสามารถเติมน้ำมันได้ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด จนถึงแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ได้เลยครับ นั่นคือค่าที่รถรุ่นนี้กำหนดในการเติมชนิดของน้ำมัน หากนำไปเติมนอกเหนือจากที่ฝาถังน้ำมันระบุ ก็จะทำให้เครื่องยนต์เกิดอาการวิ่งไม่ออก ไม่มีกำลัง โอกาสทำให้เครื่องยนต์เกิดอาการน็อกได้ จะส่งผลเสียต่อเครื่องยนต์ได้ครับ ถ้ารถยนต์รุ่นนั้นระบุในฝาถังเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด แต่เรา ไปเติมแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ก็จะไม่ส่งผลเสียใดๆต่อเครื่องยนต์ครับ จากค่าออกเทนที่สูงขึ้นจะช่วยให้รถยนต์มีอัตราการเร่งที่ดีขึ้น จากค่าออกเทนที่เพิ่มขึ้นครับ และราคาน้ำมันที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ดังนั้นถ้าเป็นรถเดิมๆที่ไม่ได้มีการปรับแต่งเครื่องยนต์ ก็ให้เติมตามค่าออกเทนที่ผู้ผลิตกำหนดให้ หรือเติมค่าที่สูงกว่าครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับเครื่องยนต์ ส่วนอัตราการกินน้ำมันระหว่างแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า กับแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ไม่ได้มีความแตกต่างกันมาก แต่การให้อัตราการเร่งของแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า จะดีกว่าแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ครับ เป็นไปตามราคาที่เพิ่มขึ้น ต้องบวกลบคูณหารให้ดีก่อนเติมนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ